<laughs> ว้าย
เฮียไว้เลยเฮ้ย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชนะว่าจะเอาไปใส่กระเป๋าพ่อเป็ดแรดนะบอมาแก้ดูบิ๊กแกะออกดูนี่ นี่แหละ
เสานาก็ไม่ครับผู้เสานา
เออ
เสาที่มาเสาใหญ่ๆของห้อง
ไม่อีหยังล่ะจังว่าคักนะนี่แหละบิ๊กเบา
จะเข้าบ่ที่แปดแต่ไม่
ไปให้บิ๊กขุดหลุมให้นะ เอฟ ซี เนี่ยจะปลูกมะม่วงเนาะซื้อมาสามต้น นี่สามฤดูนะมักกินสมซื้อมาปลูกให้โดยเฉพาะเลย มันเป็นตลอดไหม เสร็จแล้วไปดูที่นะคะ เอฟ ซี ไปดูที่ขุดบอกที่ขุดหลุมไว้ก่อนนะคะ ปลูกข้างหน้าบ่บิ๊กต้นหนึ่งฮะ
หืม
แถวนั้นวะ
แล้วแต่เจ้าแหละ
เป็นแต่อนันต์ใดบ่ขุดได้อยู่บ่ปลูกบักม่วงฟ้าลั่นไงให้พ่อมึงตัดกกอันนี้ลงก็บ่ได้ตัดนี่ เอากกอัน
ปลูกก็ดีได้มันจังบ่อ่างเป็นโล่งๆตายในไปเลย
หันแหละให้พ่อมึงตัดต้นอันนี้ออกสิให้เราตัดลงอยู่กกมองใดละบิ๊กผัดคาตัวนี้ปลูกมองนี่ได้การอยู่แต่ว่าอันนี้เฮาสุกได้อยู่บ่
อันใด
นี่สุกลมอยู่บ่บิ๊กมาลองเบิ่งดู
เป็นตะแกนแท้
มาสุกซอยกันหืมเอาอันนั้นก็ตะกกบักม่วงเห็นอยู่บ่นะมันมีแล้วกกหนึ่งนี่อยากปลูกมองมันว่างนี่แม่นอยู่บ่มองหันมันมีแล้วหั่นเด้ก็ปลูกใส่มองมันว่างตัวเพราะว่าสิตัดต้นอันนี้ออกมองนี่ก็ว่างละอยู่ไสมันก็แกนเบิดละบิ๊กมึงก็เจาะเจาะไว้แล้วก็เอาน้ำมามาไว้จังมาขุดก็บ่แม่นว่าสิขุดลึกคักเนาะบ่แม่นว่าสิหลุมใหญ่ก็เบิ่งเบ้าบักม่วงหั่นเด้
อี เออเดี๋ยวข้อยเคลียร์เองดอก
นี่เด้อ
เอาแถวๆนี้เนาะ
นี่นะแถวนี้เด้ออันนี้สุกได้อยู่บ่บิ๊กโอ้
บ่ได้ดอก
แน่นติกเลยฟองบ่อันนั้นนี่เอามองนี่หลุมหนึงเด้อ
อืม
เออนะเบิ่งอยู่บ่เออนะ
เห็นอยู่แนมอยู่
เออไป
หาเสียมกับหมากกระจกไว้ให้ข้อยนำ
เสียมอยู่หั่นนั่นเด้
เอามาวางไว้อยู่ข้างหน้า
มากระจกก็อยู่ไสวะนี่เด้แม่นเสียมอยู่บ่นะนี่ละเอามองนี่ละหลุมหนึงนี่นี่มันซะสิไปกีดกันเนาะมองนี่มันโล่งเด้บ่มีต้นไม้เด้อ
จักหลุมสามหลุมบ่
เออนี่เด้อ
อีกหลุมหนึ่งเดี๋ยวบัดนี้
มองนี่หลุมหนึ่งแล้วก็มาปลูกทางนี้ต้นหนึ่ง นี่ได้เสียมก็ได้ มันมีสองอันได้เสียมอีกอันหนึ่งอยู่ทางไหนบุ
เป็นแต่เขาแต่บุ
ฮะ โอ้มันก็เข้าแหละเนาะ มึงว่ามันบ่เข้าบ่ ประมาณนี้ มันบ่ได้เออลองเบิ่งดูเซาะๆเบิ่งดู ก็ขุดง่ายเด้อันนี้เพราะว่าตัวนี้มันถมดิน เบิ่งดูความกว้าง ให้มันกว้างจักหน่อยหลุมใหญ่เติบได้ แต่ว่าความลึกก็พอวิดอันนั้นแหละ
ว้าย
งัดออกก้อนน้อยๆหนึ่ง เออ แม่เราไปขุดซื้อมันมันก็อันนั้น พอมึงเราเก็บอันนั้นไว้สิ
ลองเบิ่งซื่อ
โอ้ย ขุดมันก็แล้วเลย หลุมหนึ่งนั่น เอาไปเซาะมองไว้ท่าน มาเซาะตัวนี้มันจังบ่ลืม พนักงานขุดหลุมให้ปลูกมะม่วงนะคะ เอฟ ซี เอาพอมันก็แล่นขึ้นมาอย่างอีกบัดนี้ มะม่วงสามต้นนะคะ เอฟ ซี เนาะ ลุงเสือกินข้าวเที่ยงแล้วกำลังลงไปทำงานนะคะ ลืมยังอีกบัดนี้ ฮะ ภาษาก็จะไปจำปาดงนะคะ เอฟ ซี
ต้องเอาตะปูแปะเขาตีอยู่
อืม คักแท้
ผู้ใดมาดับรถ ฮะ
จักแล้วแม่นาคบ่
โอ้
อืม <laughs> ออกหน้ารถ
เอามาไว้อย่างนี้เป็นเขียมเนี่ยเอาไปไหม
บักบิ๊กมันเอาไว้มันสิขุดหลุม
เอาไปไว้ไม่ยังบ่มาไว้นี่
ไว้นี่ละเดี๋ยวมันก็สิเอาไปขุดอยู่มันเอามาไว้ย่านมันหาบ่เห็นมันว่า โอ้ยจักมักจกอยู่ไสบัดนี้หามักจกให้มันก่อน
บักจกน้อยเจ้าก็อยู่ฝุ่นตัวเจ้าไปไว้ฝุ่นตัวคนขิมแล้วงาน
ก็นั่นละก็สิไปหามักจก
บ่ได้ดอก
ฮะ หาเสียมนะคะหาเสียมให้บิ๊กเอาหาไอ้ จอบนะคะให้น้องบิ๊กนะคะโอ้ย แตกแผ่แว่ละพี่น้อง มันแตกแล้วแสดงว่ามันไม่จับแล้วเนาะ เด็ดออกหล่น โอ้แต่ว่ามันเหนียวนะ เอฟ ซี มันไม่ยอมหล่นนะคะ เป็นดอกไม้เสย ไอ้ที่เป็นดอกไม้ก็มีนะคะ โอ้ยตัวนี้ก็บ่จับให้เลย จับอยู่พวงละลูกสองลูกนะคะ น้ำดอกไม้ไม่ค่อยดกเนาะไม่เหมือน เหลืองขมิ้นนะคะ เหลืองขมิ้นจะดกนะคะ หามักจกให้น้องวิกก่อนนะคะ โอ้ หมักอึ ลูกใหญ่ไวนะ เอฟ ซี นะคะ อืม ลูกนี้เบลเลอร์บล่าเลยพี่น้อง ลูกใหญ่มากนะคะ หาจอบ โอ้จอบเห็นแล้ว อยู่นี่นี่เอง บายแล้วนะคะ ภาษาก็จะไปจำปาดงเนาะ ก็จะให้น้องบิ๊กนะคะ ขุดรอนะคะ โอ้ คือรวมโลเลียโลเลียแท้ ไก่เมืองมาหาเคลียร์แต่กกไม้ มะละกอนะคะ เอฟ ซี กำลังงามเลยนะคะ ภาษาซื้อมาปลูกใหม่ สามสี่ต้นนะคะ ก็เหลือ นั่นแหละค่ะ ยังมะม่วงเนาะที่ยังไม่ได้ปลูก ก็จะให้น้องบิ๊กขุดหลุมไว้นะ ภาษามาตอนเย็นนู้นนะคะ ถ้าไม่มืดนะ ถ้าไม่มืดก็จะปลูก นะคะ เป็นพุ่มเป็นพวงเลยพี่น้อง มะม่วงนะคะ ดกนะ อันนี้ก็ซื้อมาสามต้นนะคะ ก็จะมี เขียวเสวยนะคะ แกะก่อน สามต้นนะคะ ที่จะปลูกใหม่นะคะ เขียวเสวยนะคะ แล้วก็ฟ้าลั่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสามฤดูนะคะ ต้นใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะคะ ก็เดี๋ยวให้น้องบิ๊กขุดหลุม ภาษากลับมาก็จะมาปลูกนะคะ ตอนนี้ก็จะได้เดินทางไปจำปาดงก่อนนะคะ เอฟ ซี เนาะ สำหรับช่วงนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ